สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบเออขอให้ต้องมาพบกับช่อง Love you นะคะ อืม มีของจะมาดูนะคะ คือซื้อมาจากโลตัสนะคะ
โลตัส
นี่เดี๋ยวมาเปิดดูข้างเออดูข้างในก่อนก็ได้นะคะ คือ Oreo คุกกี้วิสรสช็อกโกแลตสอดไส้ครีมกลิ่นวานิลานะคะ
แต่พี่กินไปหมดแล้ว
นี่
แล้วก็หนูก็เอาของอะไรบางอย่างไปยัดใส่นะ
อย่างแรกเลย เออของเล่น นี่นะคะพริกลิงนะคะ คิตตี้นะคะ ทัวร์ผู้หญิงไปไหนไม่รู้นะคะ มีแต่ผู้ชายค่ะ อย่างสองอันสุดท้ายก็คือ ไม้บรรทัดจิ๋วค่ะ นี่อันสุดท้ายแล้วค่ะ หวีนะคะ ก็หมดแล้ว ขนมที่แอบกินไปหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พี่ชื่อ พี่นิหนานะคะ บ๊ายบายค่ะ